สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง BB นะคะ ก่อนที่จะพูดถึง BB ที่เรามีอยู่นะ เราก็จะมาแชร์ ที่เราไปตัดผมมานะคะ ก็คือทรงเนี้ย ทรง 20 บาทเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าเราโพสต์ให้ดูใน Facebook แล้วปรากฏว่ามีน้องหลายคนเลยล่ะสนใจนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ร้านที่เราไปตัดผม 20 บาทนี่มันถูกมากๆนะคะ มันเป็นร้านประเภทแบบร้านเสริมสวยที่เขา ไปเรียนกัน ก็คือมันเป็นโรงเรียนสำหรับเสริมสวยโดยเฉพาะเป็นโรงเรียนที่สอนคนตัดผม เราก็ไปเป็นหุ่นให้เขานะคะ เราก็ไม่ได้ ตัดครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไปตัดก็คือไปตัดประจำ ก็เวลาที่ไปตัดก็คือรู้สึกว่าผมมันยาวมันร้อนและอยากจะตัดมันประหยัดดีนะคะ 20 บาท ซึ่งมันก็จะมีค่าน้ำค่าแชมพูค่าไฟนะคะ จริงๆก็ตัดฟรีแล้วค่ะ ถ้าใครจะไปอบไอน้ำหรือทำสีผมอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราไม่เอาอุปกรณ์ไปก็ไปใช้ของเขานะคะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 40-50 บาทโดยประมาณนี้นะคะ ไม่แพงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู ไปดูภาพกันก่อนว่าผมก่อนที่จะตัดผมยาวกับสั้นเป็นยังไงนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ภาพที่เห็นก็อย่างที่เห็นนะคะ ผมเรายาวประมาณกลางหลังเลยตอนแรกนะคะ ตอนนี้ก็สั้นลงแล้วนะคะ สั้นประมาณนี้นะคะ ซึ่ง คนที่จะไปตัดผมตามโรงเรียนเสริมสวยเนี่ยมันเหมาะกับคนประเภทไหนนะคะ เราก็อยากแนะนำว่าสำหรับคนที่จะไปตัดผมตามร้าน โรงเรียนสอนทำผมนี่ก็คือจะต้องมีผมยาวจริงๆค่ะ ก็คือว่าถ้าจะให้เขาแบบ ตัดผมแบบทรงยากๆนี่คงจะไม่เหมาะนะคะ เนื่องจากว่า เขาเป็นนักเรียนเขาไปเรียนซึ่งจะต้องมีเวลาอยู่ตรงนั้น เราจะต้องมีเวลาให้เขาทำผมนานหน่อย เพราะว่าเขาเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็เขาจะใช้เวลานานกว่าปกติ เพราะว่าเขาไปเรียนนะคะ ก็เราจะต้องมีเวลานานอยู่ตรงนั้นประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง ถ้ารีบๆไม่แนะนำนะคะ ก็ถ้าสระไดร์ก็20 บาทนะคะ ประมาณนั้นก็คือว่าทำไมจะต้องแนะนำสำหรับคนที่ผมยาวจริงๆ เนื่องจากว่า เวลาเขาตัดอย่างเงี้ย คือถ้าเขาตัดไม่ถูกใจเราเงี้ย เขาก็จะไม่ต้องกลัวว่าผมเราจะขาดหรือว่าแหว่งหรือว่าจะหัวโล้นนะคะ เนื่องจากว่า เขาจะมีครูสอน ครูที่สอนก็จะจบมาด้านนี้โดยเฉพาะใช่ไหม ก็ไม่ต้องกังวล คือเขาจะมีครูคอยสอนแบบ ประกบอยู่ข้างๆ เราก็ไม่ต้องกลัว จากประสบการณ์ที่ไปตัดมาหลายหลายครั้งไม่ต่ำกว่า10 ครั้งที่โรงเรียนสอนทำผมนะคะ โรงเรียนอื่นไม่เคย แต่ที่เราไปประจำก็คือ โรงเรียนเสริมสวยกรุงเทพสยามตรงอนุสาวรีย์นะคะ แถวบ้านเรานะคะ ก็ เนื่องจากว่าเวลาเขาตัดไม่ถูกใจเราเงี้ย ครูเราก็จะบอกให้ครูเขาตัด สั้นไปหรือว่ายาวไปหรือจะเอาบางเอาหนากว่านี้อย่างเงี้ย มันก็จะตัดสั้นสั้นขึ้นมาอีก คือถ้าใครผมสั้นอยู่แล้วไปตัดอาจจะได้อีกทรงหนึ่งนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็มาแชร์เล็กๆน้อยๆแค่นี้นะคะ เอาละค่ะ เรื่องของ BB นะคะ ที่เรามีอยู่ก็คือเราก็มี BB อยู่หลายตัว เราก็อยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรกับ BB แต่ละตัวที่เราใช้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝั่งเอเชียนะคะ BB ของคนไทยก็มีนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ทีนี้BB ที่เราใช้เนี่ย มันก็ต้องดูอ่านฉลากซะหน่อยนะว่าเขาออกแบบมาเพื่ออะไรสำหรับผิวประเภทไหนบางทีผิวเราเป็นแบบนี้สภาพผิวเราเป็นแบบนี้แล้วเราไปใช้ BB อีกแบบหนึ่งแล้วมันไม่เหมาะกับเราเงี้ยเราก็จะไปโทษเขาอย่างเดียวไม่ได้ว่าเครื่องสำอางเขาไม่ดีนะคะเราเวลาเราซื้อเราอ่านซะหน่อยว่า เขาออกแบบมาส่วนผสมอะไรสำหรับผิวแบบไหนประมาณนั้นนะคะ
ค่ะมาดู BB ตัวแรกเลยนะคะที่เป็น BB ฝั่งเกาหลีนะคะ ตัวนี้เป็น BB 3D นะคะ ตัวนี้มีกันแดด 30 เท่า PA บวกบวกบวก ก็ประมาณฉ่ำวาวประมาณเกาหลี ซึ่งจะเป็น BB ที่ ติดทนนานค่ะ แต่ว่ามันเป็น BB ตัวแรกที่เราใช้แล้วหน้าหมอง ก็คือระหว่างวันหน้าหมองหน้าคล้ำมันเปลี่ยนสีประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามันหนาไม่ต้อง ลงคอนซีลเลอร์ตามเลยนะคะ เป็นสีลักษณะนี้ค่ะ เป็น BB ครีมที่เราใช้แล้วมันหมองไม่รู้ใครเคยใช้แล้วเป็นอย่างเราบ้างนะคะ ลักษณะเนื้อมันก็หนาค่ะ แต่พอลงแป้งไปปุ๊บปรากฏว่ามัน นี่ลักษณะเนื้อครีมมันจะเป็นคือมันหมองอะค่ะ แกหน้ามันจะออกเทาๆก็คงแบบมันหนาเลยนะคะ แกดูสิ เห็นไหมหนาก็คือ ใช้ไปประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็คือหน้าเราจะหมองทันทีเลย ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะ ไม่รู้คนอื่นใช้แล้วเป็นยังไง แต่ว่า ตัวนี้เป็น BB ที่เราไม่อยากแนะนำให้ใช้นะคะ ก็โอเคเวลาใช้แล้วมันแบบเวลาโดนแสงมันก็วาวๆอย่างเงี้ย เป็นลักษณะแบบ 3D 3 มิติอย่างเงี้ย แต่เรา มันไม่ได้เหมาะกับเรา ไม่ได้เหมาะกับสภาพผิวของเรานะคะ ทีนี้มาถึง BB อีกตัวหนึ่งที่ เราปลื้มเราชอบมากเป็น BB ของ welcos นะคะ BB ของโรตีก็ดีค่ะ เราใช้หมดแล้ว เราก็โยนทิ้งไปแล้วไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็น BB ของ ไม่ใช่สิ เราจะบอกว่า BB ของโรตีก็ดีแต่เราใช้หมดแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น BB ของ welcos นะคะ ตัวนี้ก็ มีค่าป้องกันแสงแดด SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้เราชอบเราปลื้มมากเนื่องจากว่าเราเคยใช้ตั้งแต่ 6 โมงเย็น 4 โมงเย็นติดเนียนเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ตามนะคะ เราเคยซื้ออันใหญ่มาใช้แล้ว มันจะมีสีฟ้าอีกสีนึง อันนี้มันจะเป็นโทนสีแบบน้ำตาลใช่ไหม ปกปิดดีไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ตามนะคะ ตัวนี้ก็จะหนาหน่อยนะ ก็คือว่าจะออกขาวๆนะคะ ส่วนใครที่ใช้แล้วหน้าแบบ อาจจะดูแบบขาวลอยเกินไป บางคนแบบไม่ได้ผิวขาวเหมือนเราใช่ไหม อาจจะดูใช้แล้วเห็นไหมลักษณะเนื้อครีมมันจะแบบหนาๆนะคะ ก็กันแดดมันจะดูขาวไป อาจจะ เราต้องหาซื้อ เขาเรียกอะไรนะ ซื้อแป้งฝุ่นที่มัน สีเข้มกับสีผิวเราสัก 1-2 เฉดนะคะ มาลง พอลงตัวครีมตัวนี้เสร็จก็ลงแป้งฝุ่นตามเลย หาแป้งฝุ่นที่มันสีเข้มกับสีผิวเรา มันจะได้หน้าเราจะได้ไม่ขาวลอยนะคะ ตัวนี้ ถ้าเป็น BB แบบหนานะคะ เราไม่แนะนำให้ลงรองพื้นตามนะ BB บางยี่ห้อ มันบางเบา มันสามารถใช้กับร่วมกับรองพื้นได้ แต่ตัวนี้มันจะหนา ซึ่งตัวนี้ปกปิดดี รูขุมขน ปกปิดรูขุมขนได้ดี แล้วก็ติดทนนาน เรียบดีจริงๆ เราชอบ เราปลื้มตัวนี้มากนะคะ เป็น BB จาก welcos นะ ตัวนี้นะคะ โอเคมาถึง BB ตัวต่อไปเหมือนกับว่าเขาจะออกแบบมาสำหรับคนไทยโดยเฉพาะตัวนี้เราก็ ว่าดีเหมือนกันที่มีแพนเค้กอย่างเงี้ยเราซื้อที่โลตัสอันนี้ลืมบอกไปราคาอยู่100นะคะถ้าหลอดใหญ่มันราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเราก็ไม่เคยซื้ออันใหญ่ส่วนใหญ่จะซื้ออันเล็กๆมาใช้ มันหมดเร็วดีอันใหญ่เมื่อไหร่ก็จะหมดเราก็ไม่รู้ใช่ไหมแกเราก็เลยชอบซื้ออันเล็กๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นอันละ99หรือเปล่าเราซื้อที่โลตัสนะคะถูกดี อันนี้เราอยากจะบอกว่าเราชอบมากเนื่องจากว่ามันควบคุมความมันดีนะคะลักษณะหลอดก็เป็นอย่างนี้นะคะ เป็น BB ของ 12 Plus นะคะก็ ปิดรูขุมขนดีแล้วก็ ควบคุมความมันได้ดีแล้วก็ติดทนนานทั้งวันเลยนะคะตัวนี้เราชอบมากนะคะก็ ตัวนี้เป็น BB ที่เหมาะกับทุกสภาพผิว เดี๋ยวจะให้ดูก็คือ มันมีส่วนผสมของรองพื้นเยอะนั่นเองนะคะก็ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ตามเลยเป็น ก็ลักษณะเนื้อครีมมันก็จะไม่หนาหนักมากถ้าอย่างของ welcos เมื่อกี้จะหนาหนาหนักแต่ว่าเป็นถ้าของ 12 Plus ตัวนี้ก็คือ สีมันไม่ขาวลอยก็คือใช้ได้กับทุกสภาพสีผิวเลยนะคะติดทนนานนะคะตัวนี้เราชอบ เหมาะกับอากาศบ้านเราอะค่ะตัวนี้นะคะแล้วก็เนื้อบางเบาแต่ว่าก็มีส่วนผสมของรองพื้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ โอเคมาถึง BB ตัวต่อมาก็เป็นฝั่งของเกาหลีบ้างตัวนี้ หาซื้อได้ที่ร้านบาวีร้านเขาเรียกอะไรร้านกามาดอะของ Baviphat ตัวนี้เราซื้อเพราะว่าเราไปเห็นเขาลงหนังสือขายในหนังสือคาวาอี้หรือหนังสือเลอะไรประมาณนี้นะคะเป็น Baviphat เป็นของเกาหลีอะค่ะก็ตัวนี้จะผสมคอลลาเจน primer ซึ่งมันเหมาะกับคนที่ มีริ้วรอยเยอะๆประมาณนั้นนะคะก็ไม่มีกันแดดไม่มีอะไรราคาก็จำไม่ได้ซื้อมานานแล้วนะคะก็ เป็น BB ที่ทำให้รูขุมขนเล็กลงนะคะเดี๋ยวจะมาใช้ข้างนี้ให้ดูเนื้อบางเบาค่ะ ปกปิดปานกลางนะคะแต่ว่ามันก็เหมาะกับคนที่ ผิว ค่อนข้างที่จะ มีริ้วรอยเยอะๆประมาณนั้นจะบีบออกมาให้ดูเยอะหน่อย ซึ่งตัวนี้เราสามารถใช้กับรองพื้นได้เลยแต่ว่าเวลาใช้เราจะดูขาวขาวนิดนึงนะคะ ขาวมากๆเลยนะ เวลาใช้มันก็ใช้บางๆนะคะแต่นี่เราลงหนาเกินไป <laughs> ซึ่งมันเติมร่องริ้วรอยให้มันดูตื้นขึ้นตัวนี้นะคะแล้วก็ปิดรูขุมขนดีติดทนนานตัวนี้เราก็ชอบเหมือนกันนะ ทีนี้มาถึง อาจจะดูเลอะเทอะสกปรกหน่อยนะแก มาถึง Utip บ้างนะคะอันนี้ก็เป็น BB ที่บางเบาเหมือนกันแล้วก็มีกันแดดได้15เท่านะคะซึ่งมันเหมาะกับผิวแบบคนที่ผิวไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะคะก็คือว่าผิววัยรุ่นอะไรประมาณนั้นนะผิวคนที่ทำแบบเลเซอร์มาผิวแห้งๆประมาณนั้นคืออย่างวันไหนที่เราขี้เกียจที่จะบำรุงผิวแล้วก็ลงตัวนี้เสร็จ แล้วก็ลงแป้งตามเลยหรือไม่ก็บางทีเราก็ใช้ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ ลงรองพื้นตามได้เลย ก็คือมันบางเบาปกปิดเบามากๆนะคะ ก็กลิ่นมันหอมมากตัวนี้ก็ เขาผสมมีส่วนผสมของ ครีมบำรุงผิวเข้าไปด้วยนะคะ ก็ใครที่ขี้เกียจบำรุงผิวตอนเช้าๆรีบนะคะ ก็ลงตัวนี้ คือมันเหมาะสำหรับคนที่ผิวไม่ค่อยมีปัญหามาก ผิวมันก็จะออกประมาณโทนเหลืองอ่ะ ตัวนี้ก็เหมาะกับผิวคนไทยเหมือนกัน ก็จะออกไปทางขาวๆหน่อยนะคะ เวลาลงก็ไม่ต้องลงเยอะขนาดนี้นะคะ มันจะลอยมาก อันนี้เราลงแบบบางๆ บางวันเราก็จริงๆแล้ว BB กับรองพื้นมันไม่แนะนำให้ใช้คู่กัน แต่ว่า BB ตัวไหนที่มันบางมากๆ เราก็จะใช้คู่กับรองพื้นนะคะ อันนี้มันจะปกปิดบอกไปยังปกปิด น้อย ปกปิดน้อยประมาณนะอย่างนั้นนะคะ ก็ ทีนี้มาถึง BB อีกตัวหนึ่งเป็น BB High So บ้างนะคะ เป็น BB ของ Estee Lauder นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ เป็นของที่เขาให้มาแจกมานะคะ ก็ดูเดี๋ยวให้ดู มีกันแดด 35 PA บวกบวกบวก มันเหมาะสำหรับคนที่แบบคุณหนูคุณหนูอ่ะ เหมาะกับคนที่แบบว่า คือไม่ต้องไปจ่ายตลาด ไม่ต้องไปเดินข้างถนน ก็คือออกแบบมาแบบในห้องแอร์ประมาณนั้นนะคะ เป็น BB ที่มีกันแดด 35 เท่านะคะ แล้วก็ถึงแม้เขาจะบอกว่า formula ยังไง มันก็ต้อง คือปกปิดปานกลางค่ะ ไม่ได้ปกปิดดีต้องลงคอนซีลเลอร์ตามนะคะ ก็คือทุกครั้งที่เราใช้ BB ตัวนี้เรารู้สึกว่ามันแจ่มอะ มันวาว วาวใสก็คือเป็น BB ที่เนื้อบางเบามากๆนะคะ มันเหมาะสำหรับคนที่ คือทาลงไปแล้วเหมือนไม่ได้ทาอะไรอะค่ะ มันเบาจริงๆค่ะแก ราคาเต็มมันอยู่ที่ถ้าหลอดใหญ่ๆ ราคาเต็มมันอยู่ที่ 1,800 นี่แหละค่ะ ก็เป็นออกไปโทนสีชมพูนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้ขาวลอยมาก ทุกครั้งที่เราใช้ตัวนี้ก็คือเวลาถ่ายรูปออกมานี่แจ่มใสกระจ่างใส แต่ว่า ก็อย่างที่บอกแล้วว่ามันออกแบบมาสำหรับคนอยู่ในห้องแอร์ คนทำเลเซอร์ผิวแห้งประมาณนั้นนะ คนหน้ามันอย่าได้คิดใช้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะ ฉ่ำๆวาวๆประมาณนั้นนะคะ
เอาละค่ะเรื่องของ BB ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะ ก่อนที่จะไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ก็มาพูดมาคุยกันเล็กน้อยซะหน่อยนะคะว่า เล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกปลอดภัยมีมารยาทนะคะ ก็อย่าแต่งตัวโป๊ะ อย่ากินเหล้าเมาแล้วขับรถนะคะ อย่าเดินคนเดียวเพราะคุณจะโดนแกล้งอย่างเรานะคะ สมัยก่อนเราเดินคนเดียวนะคะ ก็สมัยก่อนทำงานอยู่พัทยาทำงานอยู่โรงแรมนะคะ ก็ เดินไปทำงานก็ไม่รู้ว่าเขา สมัยก่อนเขาอาจจะเล่นไม่ดีเดี๋ยวนี้คงจะเล่นกันดีแล้วค่ะเขาถือแป้งมากำแป้งมา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาโบกใส่หน้าเราคือโดนจังๆเต็มๆเลย เจอทั้งเบ้าตาทั้งจมูกทั้งปาก ซึ่งตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือเดินไปคนเดียวจะโดนเขาแกล้งค่ะ และก็อย่าทำผม ก่อนออกจากบ้านเวลาสงกรานต์นี่ไม่ต้องทำผมนะเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งจะไปรับลูกและทำผมอย่างสวยไปเลยปรากฏว่าโดนสาดน้ำจะไปด่าเขาก็ไม่ได้นะแก เพราะว่าเขาก็ มันเป็นวันของเขานะคะ โอเคค่ะ ก็จบเล็กน้อยเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกในวันสงกรานต์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ